สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาชมความงามของถุงเงินถุงทองนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนี่ยฝนตกตลอดอาทิตย์เลยนะคะ เป็นฝนตกหนักๆตลอดทั้งวัน ถุงเงินถุงทองที่เลี้ยงแบบไม่มีโรงเรือนก็จะได้รับน้ำฝนแบบเต็มๆนะคะ สองวันหลังนี้ก็คือเขาได้รับแดดนะคะ ได้รับแดดเต็มๆฝนเนี่ยไม่มีแล้วนะคะ การเจริญเติบโตของถุงเงินถุงทองก็ มีการแผ่ทรงพุ่มที่ที่ใหญ่ขึ้นนะคะ หลอดใบใหม่เนี่ยออกมาเร็ว ทั้งที่ถุงทองยังไม่กลายเป็นถุงเงินเลยนะคะ โดยเฉพาะเข่งนี้นะคะ เข่งที่เป็นหน่อชิดเนี่ย ด้านล่างด้านข้างๆเข่งนะคะ ก็จะมีไหลแทงทะลุออกมา ส่วนด้านบนนะคะ บริเวณต้นของเขาเนี่ย ก็มีหลอดใบใหม่ที่กำลังแทงออกมานะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ถุงเงินถุงทองตามที่แม่ดอลล่าปลูกนะคะ ก็คือปลูกได้ทุกฤดูกาลค่ะเพื่อนๆไม่มีอะไรมากมายค่ะ เป็นต้นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะ เขาเป็นไม้ประเภทว่าน ก็ปรุงดินให้ร่วนเข้าไว้แค่นั้นค่ะ ไม่มีอะไรมากนะคะ ไม่มีปัญหาเรื่องรากเน่าโคนเน่านะคะ แล้ว เขาเหมาะสำหรับปลูกในประเทศไทย เพราะเป็นไม้ที่ชอบแสงแดดจัดๆนะคะ ได้แดดตลอดทั้งวันเนี่ย เขาโตเร็วมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ แม่ดอลล่าถ่ายคลิปแบบไม่ได้ซูมนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ หน่อชิดค่ะเพื่อนๆ สวยงามค่ะ นะคะ ใบของเขาไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ เพราะว่า เอ่อเป็นหน่อชิดและปลูกในพื้นที่จำกัดนะคะ คือ ภาชนะที่ปลูกเนี่ยไม่ ไม่ใหญ่กว่าทรงพุ่มของเขานะคะทำให้ ใบของเขาก็คงจะไม่ใหญ่มากกว่านี้แล้วนะคะ เป็นใบขนาดกลางๆนะคะ ไม่ไม่ใหญ่โตแบบอลังการงานสร้าง เท่ากับต้นที่ปลูก หนึ่งต้นในหนึ่งกระถางตัวนั้นคือจะใบใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ช่วงนี้ช่วงที่ไม่ได้รับน้ำฝน ก็เริ่มให้น้ำนะคะ เริ่มให้น้ำช่วงเช้าค่ะ ให้ให้แบบชุ่มๆเลยนะคะเพื่อนๆ ให้น้ำช่วงเช้า ทุกต้นเลยค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ดิน เดี๋ยวแม่ดอลล่าให้ดูดินนะคะ เย็นแล้วนะคะ ดินยังปั้นติดยังมีความชื้นอยู่นะคะ แสดงว่า การรดน้ำเมื่อเช้าเนี่ย รดได้ปริมาณที่พอเหมาะอยู่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ความชื้นยังไม่หายไปดินยังเป็นดินเย็นๆอยู่นะคะเหมาะมากนะคะในการเจริญเติบโตของถุงเงินถุงทองนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะหลอดใบใหม่ก็เริ่มออกนะคะ ออก แม่ดอลล่าเพิ่งให้ผงชูรสไป เมื่อสองวันที่แล้วนะคะหลังจากฝนหยุดตกนะคะแม่ดอลล่าก็โรยผงชูรสรอบโคนต้นนะคะ ส่วนไหลที่ออกทะลุเข่งที่ยังไม่ขุดเนี่ยค่ะ บางไหลก็จะเกิดเป็นสีน้ำตาลนะคะเหมือนเหมือนจะแห้งเหมือนจะแห้งไปนะคะเพื่อนค่ะ
ก็จะเกิดเป็นสีน้ำตาลนะคะ
เนี่ยค่ะ แบบนี้ขุดมาชำได้เลยนะคะ ถุงเงินถุงทองที่ปลูกลงดินเนี่ยไม่ไม่ ยังไม่เห็นหน่อเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่า ปลูกลงกระถางลงเข่งเนี่ยได้ไหลได้หน่อเร็วมากเลยนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นะคะ เป็นอย่างนี้เลย ถุงทองพร้อมกันทุกต้นก็จะได้ถุงทองเข่งนี้สี่ใบนะคะ ถุงเงินก็สี่ใบนะคะแต่ละต้นก็ไม่ใช่ว่าได้หนึ่งใบสองใบนะคะ ก็ได้ <laughs> สี่ใบห้าใบนะคะหนึ่งนะคะต้นนี้หนึ่งสอง สามสี่แล้วก็หลอดใบใหม่เป็นห้าใบนะคะเพื่อน คืออย่างน้อยเนี่ยต้นหนึ่งก็ได้สามใบนะคะสามใบขึ้นค่ะทรงพุ่มเลยสวยนะคะ เป็นอย่างนี้เลย ชอบมากๆเลยค่ะเพื่อนๆมันสวยอ่ะ สวยถูกใจนะคะ ถูกใจคนปลูกนะคะ สำหรับท่านที่เข้ามาชมอาจจะไม่ชอบแบบนี้ก็ได้นะคะก็ไม่เป็นไรค่ะชมเพลินๆไปนะคะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะแม่ดอลล่าก็จะพูดคุยไปเรื่อยๆนะคะพาชมความงามของต้นไม้ที่ปลูกค่ะ ถุงเงินถุงทองสามใบนี้นะคะใบที่หนึ่งใบที่สองใบที่สามเกิดจากต้นเดียวกันนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะใบใหญ่ ใบใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยถุงใหญ่นะคะหางก็ค่อนข้างยาวค่ะเพื่อนๆค่ะ ต้นนี้ ได้ทั้งหมด เอ่อ น่าจะหกใบนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ใบที่หนึ่งนะคะใบที่สอง ใบที่สามใบที่สามใบที่สี่ใบที่ห้า ใบที่หกค่ะกำลังออกนะคะเพื่อนๆค่ะ สวยมากๆเลยนะคะสูงท่วมหัวแม่ดอลล่าเลยนะคะสูงน่าจะ เมตรหกสิบเจ็ดสิบเลยค่ะเพื่อนๆนี่เลย อายุต้นก็เกือบเกือบ อ่าสิบสิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะ เป็นถุงเงินถุงทองที่สูงใหญ่ หน่อที่ออกรอบโคนต้นก็ เป็นหน่อที่สมบูรณ์นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ สามารถแยกไปปลูกได้เลยนะคะ ส่วนถุงเงินถุงทองอีกหนึ่งต้นหนึ่งกระถางนะคะ ที่เกิดหน่อแทงออกมาข้างซอกใบนะคะ ตอนนี้ อ่า อีกหนึ่งหน่อเนี่ย <laughs> แทงหลอดใบใหม่ออกมาแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลย เออ หนึ่งต้น หนึ่งต้นได้สองต้นนะคะ เป็นอย่างนี้เลยเนี่ยค่ะ นะ ส่วนหน่อก็สูงนะคะ สูงใหญ่แล้วค่ะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ชมเพลินๆไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ความงามของถุงเงินถุงทอง คือชมได้ทุกๆวันเลยนะคะ เพราะเขาสวย สวยถูกใจนะคะ ถูกใจคนปลูกมากๆเลยนะคะ ปลูกครั้งเดียวได้ชมเป็นปีสองปีเลย นี่ค่ะ สำหรับถุงเงินถุงทองที่ปลูกแยกหน่อ ในหนึ่งกระถางนะคะ หนึ่งกระถางปลูกไปสี่หน่อนะคะ ทรงพุ่มของเขาก็ดูแบบ เอ่อ กระจัดกระจายนะคะ เพื่อนๆกระจัดกระจายคือต่างคนต่างโตนะคะ เพื่อนๆต่างคนต่างโต แต่ก็โตนะคะ แต่ว่าเจริญเติบโตไม่ค่อยเท่ากันค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ รอดทุกต้นนะคะ ก็รอดูตอนฟอร์มเขามาเต็มๆนะคะว่าทรงพุ่มเขาจะออกมาแบบไหน จะเหมือนกับต้นที่เกิด เอ่อ ที่ปลูกหน่อชิดหรือไม่นะคะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ คือจุดสังเกตของถุงเงินถุงทองเนี่ย เขาจะ เอ่อ พูดยังไงอ่ะ เขาจะ เอ่อ เลี้ยงรากตัวเองนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะให้รากของเขานี่เจริญเติบโตเต็มที่ก่อนนะคะ แล้ว พอรากเขาเดินดีนะคะ ต่อไปก็จะเป็นการเจริญเติบโตทางใบแล้วนะคะเพื่อนๆ คือ ช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นการเจริญเติบโตที่ก้าวกระโดดนะคะ โตเร็วมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวรอชมนะคะ หน่อแยกในหนึ่งกระถางค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้ก็คือย้ายมาเดือนกว่าๆแล้วนะคะ เปรียบเทียบนะคะ แม่ดอลล่าจะเปรียบเทียบกับ หน่อชิดนะคะ ว่าทรงพุ่มของเขาจะออกมาในรูปแบบไหนนะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมถุงเงินถุงทองหลังจากฝนตกแล้วก็หลังจากได้ผงชูรสไปสองวันนะคะ ทรงพุ่มของถุงเงินถุงทอง โดยเฉพาะเข่งที่ปลูกหน่อชิดเนี่ยสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ทรงพุ่มสวยนะคะ หลอดใบใหม่มาเร็ว ไหลก็ออกเยอะนะคะเพื่อนๆ ปลูกอย่างนี้ ชอบมากเลยนะคะสำหรับแม่ดอลล่าเนี่ยน่าจะปลูกตั้งนานแล้วนะคะ หาหน่อชิดมาปลูกนะคะ จะได้ทรงพุ่มสวยๆ และต้นของเขาก็ไม่สูงใหญ่เกินไปนะคะ ใบก็ไม่ใหญ่เกินไปกำลังงามเลยค่ะ นะคะ คลิปนี้แม่ดอลล่าก็พาเพื่อนๆมาชมแค่นี้ค่ะ ชมความงามของถุงเงินถุงทองนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ